ท่านที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะคะ อาหารเสริมช่วยคุณได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอป้อมค่ะ
หมออ้อยค่ะ
ปัญหาการนอนหลับเป็นปัญหาที่พบบ่อยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทานยานอนหลับ การทานอาหารเสริมก็เป็นตัวช่วยที่จะเป็นการแก้ปัญหาที่ระบบธรรมชาติการนอนหลับของร่างกายค่ะ การใช้อาหารเสริมที่แก้ปัญหาการนอนหลับมีตัวไหนได้บ้างคะหมออ้อย
อันดับหนึ่งเลยนะคะ ตัวแม่เลยเมลาโทนินค่ะ เพราะเมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับโดยตรงค่ะ ก็ถ้าจะลองทานก็แนะนำให้ทาน 3 มิลลิกรัมประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะคะ แต่เมลาโทนินแล้วก็ทุกๆสารที่จะพูดในวันนี้ไม่ใช่ยานอนหลับค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ากินแล้วแบบจะทำอะไรก็ได้ฉันก็จะหลับ ต้องตั้งใจทานแล้วก็เข้านอนปิดไฟให้มืดนะคะ พร้อมที่จะนอน เพราะว่าสารเหล่านี้จะทำให้ง่วงๆแล้วก็หลับได้ดีขึ้นได้อะค่ะ
เรียกว่าต้องมีวินัยในการนอนนะคะ ทานเสร็จก็ต้องเข้านอนตรงเวลานะคะ
ใช่ค่ะ อันดับ 2 คือ tryptophan ค่ะ tryptophan เป็น amino acid เป็นกรดอะมิโนที่จะเป็นสารตั้งต้นของตัวเซโรโทนินแล้วก็เมลาโทนินด้วยค่ะ ก็จะทำให้ผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายได้ค่ะ ก็ควรที่จะทานประมาณ 200-400 มิลลิกรัมก่อนนอนนะคะ อันดับ 3 Theanine ค่ะ ก็ amino acid อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้หลับสบายได้เช่นเดียวกันนะคะ ควรที่จะทานประมาณ 100-200 มิลลิกรัมก่อนนอนค่ะ อันดับ 4 กาบา ค่ะ กาบ้า เป็น amino acid อีกแล้ว แต่ว่าตัวนี้ก็มีฤทธิ์เป็น neurotransmitter คือสารสื่อประสาทที่จะทำให้คลายเครียดนะคะ แล้วก็ง่วงๆได้ค่ะ ตัวนี้ทานได้ 100-500 มิลลิกรัมก่อนนอนค่ะ อันดับ 5 magnesium ค่ะ magnesium ทำให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็นอกจากทานแล้ว ซึ่งก็แนะนำทานประมาณ 250 มิลลิกรัมก่อนนอนได้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะอาบน้ำแร่ได้ค่ะ เพราะ magnesium สามารถซึมผ่านผิวหนัง อย่างเช่นคนญี่ปุ่นที่ชอบอาบน้ำแร่ออนเซ็นนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้ผ่อนคลายและหลับสบายได้ เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนอันดับสุดท้าย CBD ค่ะ แต่นี่จะให้หมอป้อมพูดนะคะ เพราะหมอป้อมน่าจะชอบ
<laughs> ฟังแล้วเหมือนนิดนึงนะ เป็นสารสกัดจากกัญชานะคะ ก็จะทำมีฤทธิ์ผ่อนคลายคลายกังวลนะคะ ช่วยในการนอนหลับ แต่อย่างไรก็ตามสารสกัดจากกัญชานะคะ ณ ปัจจุบันก็คงต้องได้รับการ จัดให้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในกรณีที่ทำตามผู้ที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่ในคลิปที่ผ่านมาของเราที่พูดถึงการปฏิบัติตัวทางธรรมชาติเกี่ยวกับการนอนหลับนะคะ รวมถึงอาหารที่พูดถึงที่ควรทานที่ช่วยในการนอนหลับที่ดีขึ้น และอาหารเสริมนะคะ ที่เราพูดถึงในคลิปนี้ที่ว่าทานแล้วช่วยในการนอนหลับ ถ้ายังไม่ดีขึ้นหมอแนะนำพบแพทย์นะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มีการนอนไม่หลับอย่างเรื้อรัง ก็จะทำให้มีผลเสียต่อสุขภาพนะคะ เช่นภูมิคุ้มกันก็จะต่ำลงนะคะ รวมถึงความจำก็จะเริ่มลดลง รวมถึงระบบการเผาผลาญในร่างกายก็จะเริ่มลดลง คนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้หมอป้อม
หมออ้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ